ป้าจอย
ฮะ
ต้องกัดงานนั่งโอเดี๋ยวยังงานใหม่
ตัดงากันเนี่ย
งาหยังลูก
งาตัดงา
ตัดงาหยังหัวหิน
ตัดงาใหม่แล้วก็ลงน้ำ
อ๋ออยากเล่นน้ำก็สิแกงาใหม่แม่นบ่
ไปเลยเสือกของดึงไปเลย
แม่นบ่ โอ้กลับมารอแท้นี่ร้านผู้ใดวะอ๋อหันมาเลยที่ล่ะหันมาเลยที่ล่ะโอ้ยหล่อจังเลย โอ้เจ้าเงาะรอนแรมเร็วจะออกจากป่าเอาแม่จ้า ปาดมดแดงกระไรโอ้โอ้สายไฟครับสายไฟสายไฟ
ไปเลยไปเห็นส่งให้วิทย์
โอ้ติ๊กงัดงัดงัดติ๊กงัด
ส่งให้วิทย์เออ
งัดติ๊กงัดลูกงัด
หมดวิทย์แล้ววิทย์แล้ว วิทย์แล้วนะต้องทำต่อ
โอ้ โอ้
โอ้ยเยอะไป
โอ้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  โอ้ปะ
ไปเลย
โอ้สายไฟ แจม
ปานถึงรู้ตัวนี้ว่าออกว่ะ นี่ง่ายง่าย
ที่มันเบียดหลังคาเอาออกเลยเออ โอ้ยมดกัด มดกัด
อะไรถึงงาน
<laughs> จะทำร้ายพี่มันแล้ว
โอ้ย
เอาสู้ๆผู้การสู้ๆโอ้ แจม เอ้า
หันมาให้แล้ว
อย่าไข่มดแดงเอา
เอาแล้ว
เออ
เอาควันไปแล้ว ลุกเลยควันที่ดี
<laughs>
เร็วๆลุกควันที่ดี ลุกควันที่ดี โอ้เอาซะแสบก็เอา หันหน้าไปทางคุณกันที่ไหน
ว่าเอาแล้ว เอาเลย
ไม่สงวนลิขสิทธิ์
สงวนลิขสิทธิ์จัดโหลด กำลังทำความสะอาดบ้าน
โอ้
ต้นไม้มันเบียดหลังคาแตกเลยค่ะ โอ้ โอ้สายไฟครับสายไฟ ได้ปะติ๊ก อ๋อ ปลาคำ
อ่ะไปไป ไป
ปึ๊บติ๊กเอาลงได้ปะ โอ้
ไปไปไปถอยเลยถอยมา ถอยไว้
โอ้
เฮ้ย
แจม โอ้
ภารกิจเสร็จสิ้น
ย ขอบคุณครับ
ตา
ขอบคุณค่ะตา มันใหญ่สิไหวบ่ลูกมันมีแต่มดได้นี่
เอาไม้ที่เราขวัญ ไม้ให้เสื้อ
มดลูกมดมด
ไม้ให้เสื้อ
เอาล่อเข็นเอาบ่ลูกมันสิได้แห้งบ่
เอาผูกสองเส้นเลยลากไปเลย
เอาไปทีละอันน่ะ
ทีละอันกับพ่อลูกมันหนักโอ้มด
ฟองมันจะไปผูกใส่หล่อเฮ็ดหยัง
แม่มันบ่ได้แห้งเด้อลูกถ้าผูกซะหรอ บ่เอาเฮ็ด อ๋อแม่นอยู่ดอกมดแดงจังบ่จ๋อโอ้โอ้
มันก็อันนั้นที่มัดใส่แล้วสิเอาไอ้อัน ไม้มัดใส่ไอ้เสียกนั่น
เดี๋ยวเขามีหัวเขาอยู่เดี๋ยวเขากำลังเฮ็ด
อ๋อลง
สิได้บ่
อ๋อเออใช้ที่ปลูกก็คือ
ไปเดิน
โอ้หัวสมองใช้ด้วย
นี่เก่งเวลาลูกหลานข่อย ธรรมดาที่ไหน
เจ๋งเว้ย
มดแดงเยอะไม่ต้องจับมันใช้แน่มันบอกไปได้นี่เป็นไงล่ะ เก่งจริง ๆ เลย ไปไปเดี๋ยวพาเล่นน้ำ ลูกหลานเก่งคักเมื่อยบ่ลูกกินน้ำเลย
เหี่ยวมัน
<laughs> เหงื่อท่วมเลยมีแต่คนเก่งๆ <laughs> คนหมดกัดบ่ลูก โอ้ยเดี๋ยวเล่นน้ำเดี๋ยวเล่นน้ำ
กินทุเรียนอีก
เดี๋ยวกินทุเรียนอีกลูก มึงหนาแน่ มึงหนาแน่เอาไว้เก็บเบิ้งย้ำเป็นสาวเบิ้งสาวขวัญสิผู้งามส่ำใด
สาวขวัญกระเป๋าหนู
สาวขวัญก็รอไม่ไหวสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ หัวหิน อ้าวหนีแล้ว หมดกัดว่าผู้การ